ค่ะพาไปติดตามภารกิจสำคัญนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสค่ะในการขับเคลื่อนงานสาธารณสุขนะคะยกระดับรพสตโลจูดค่ะสู่ศูนย์กลางการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมผสานภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยสร้างบริการเข้าถึงง่ายดูแลครบวงจรเพื่อสุขภาวะที่ดีของคนชุมชนชายแดนค่ะรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรรับชมจากรายงานค่ะ ในอดีตเมื่อเจ็บป่วยการเดินทางไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใหญ่อาจเป็นเรื่องยุ่งยากและสิ้นเปลืองเวลาแต่ปัจจุบันการดูแลสุขภาพได้เข้าถึงประชาชนได้ง่ายขึ้นอย่างมากด้วยบทบาทของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตที่ปรับเปลี่ยนจากหน่วยงานที่ตั้งรับผู้ป่วยมาเป็นหน่วยดูแลสุขภาพเชิงรุกใกล้บ้านช่วยเข้ามาเติมเต็มช่องว่างทางการแพทย์ทำให้คนในชุมชนเข้าถึงบริการทางการแพทย์เบื้องต้นได้อย่างสะดวกและลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง อย่างเช่นรพสตโลจูดอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสได้กลายเป็นศูนย์กลางการดูแลสุขภาพที่สำคัญของคนในพื้นที่ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอที่เป็นชายแดนทำให้การเดินทางไปโรงพยาบาลประจำอำเภอหรือจังหวัดเป็นเรื่องที่ยากลำบากและใช้เวลานานดังนั้นรพสตโลจูดจึงเข้ามามีบทบาทเป็นด่านหน้าในการรักษาพยาบาลทำให้ประชาชนได้รับบริการที่รวดเร็วและเข้าถึงง่ายขึ้นโดยไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางไกลซึ่งเป็นหลักประกันว่าชาวบ้านจะได้รับการดูแลสุขภาพอย่างทันท่วงทีทำให้สุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป และเมื่อรพสตโลจูดได้ถ่ายโอนภารกิจจากกระทรวงสาธารณสุขมาอยู่ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสถือเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยให้บริการสาธารณสุขใกล้ชิดประชาชนยิ่งขึ้นโดยบทบาทของอบจ.ที่มุ่งเน้นการดูแลระบบสาธารณสุขปฐมภูมิและมีงบประมาณที่พร้อมสนับสนุนทำให้รพสตโลจูดมีโอกาสในการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาพยาบาลได้อย่างเต็มที่ยิ่งกว่าเดิมสามารถตอบสนองความต้องการของชุมชนได้อย่างรวดเร็วและตรงจุดเพื่อเป้าหมายสูงสุดคือการสร้างสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืนให้กับชาวนราธิวาสทุกคน
เรามีให้บริการส่งเสริมป้องกันรักษาแล้วก็ฟื้นฟูนะคือเราเพิ่งถ่ายโอนปีนี้ปีแรกอะค่ะ ในเรื่องของเรื่องของการสนับสนุนนะคะเราก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณตามขนาดตามไซส์นะคะซึ่งของเราเป็นไซส์ L ซึ่งเราได้รับ การสนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการดำเนินงานนะคะเป็น มูลค่าหนึ่งล้านบาทนะคะสำหรับเรื่องของเอามาในเรื่องของดำเนินงานในรพสตค่ะทุกคนที่มารพสตต้องมีความรู้สึกว้าวในความเป็นรพสตที่ได้รับการถ่ายโอนมาสู่อบจนราธิวาสนะคะการให้บริการในชุมชนเราถือว่าเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วเป็นหน้าที่ของรพสตอยู่แล้วนะคะที่ต้องทำผนวกกับความที่ว่าท่านได้ให้นโยบายเราไว้ค่ะมันเป็นเหมือนกับว่าแรงกระตุ้นนะคะให้เรามีความรู้สึกที่ว่าอยากจะพัฒนานะคะอยากพัฒนาให้ประชาชนในพื้นที่มีสุขภาพที่ดีนะคะภายใต้การดูแลของอบจที่ต้องการจะส่งเสริมให้เรานะคะมาแล้วต้องดีกว่าเดิม
อีกหนึ่งบริการที่สร้างความโดดเด่นและได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมากที่รพสตโลจูด คือการรักษาด้วยแพทย์แผนไทยที่มีผู้มารับบริการอย่างต่อเนื่องในทุกวัน สะท้อนให้เห็นถึงการตอบสนองความต้องการด้านสุขภาพของชุมชนได้อย่างตรงจุด ประกอบกับปัจจุบันการแพทย์แผนไทยได้รับความนิยม เนื่องจากผู้คนเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพจากธรรมชาติ และเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาดังนั้นการรักษาที่รพสตโลจูดจากการเจ็บป่วยจึงเป็นการผสมผสานภูมิปัญญาเข้ากับวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นได้อย่างลงตัวทำให้สุขภาพที่ดีเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เข้าถึงได้ด้วยวิธีการที่คุ้นเคยและเป็นธรรมชาติ
คือเราจะให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ก็คือเริ่มให้บริการเป็น ห้า คิวนะคะ ต่อวันก็คือคิวแรกจะเริ่มอยู่ที่ เก้าโมง เก้าโมงเช้านะคะ แล้วก็คิวที่สองจะอยู่ที่ สิบโมงค่ะ เราจะวินิจฉัยตั้งแต่การซักประวัติของคนไข้อะค่ะ ก็คือเราจะถามอาการที่เขาเป็นนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะมีการตรวจร่างกายค่ะ แล้วก็จะแยกโรคการแบบถ้าเป็นปวดไหล่เราก็จะให้คนไข้ชูแขนชิดหู แล้วก็จากนั้นเคสไหนถ้าคนไข้ปวดหลังก็จะนวดเป็นโรคลมไปปัตคาดสัญญาหนึ่งหลังค่ะ ดีใจที่คนไข้ให้ความสำคัญกับแพทย์แผนไทยอะค่ะ แล้วก็ดีใจที่คนไข้แบบรู้จักแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือกมากขึ้น แล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมเยี่ยมบ้านด้วยค่ะ
นอกจากการให้บริการที่หน่วยงานแล้ว รพสตโลจูดยังให้ความสำคัญกับการดูแลกลุ่มเปราะบางในชุมชน โดยมีทีมงานลงพื้นที่ติดตามดูแลอย่างต่อเนื่องถึงที่บ้าน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายสำคัญด้านสุขภาพของอบจนราธิวาสที่มุ่งเน้นการเข้าถึงและดูแลสุขภาพของประชาชนอย่างทั่วถึง การลงพื้นที่ดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการถึงบ้าน เป็นการแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจที่อบจนราธิวาสมุ่งมั่นว่าทุกคนจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องเป้าหมายสูงสุดคือการทำให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง และได้รับการรักษาที่ตอบสนองความต้องการของคนในชุมชน
ดีค่ะ คือบางทีเหมือนกับว่าชาวบ้านที่ว่าเดือดร้อนว่าขยับตัวไม่ได้เหมือนสโตรกอะไรแบบนี้บางทีเหมือนเคสในหมู่บ้านเคสฟอกไตใช่ไหมคะคือสามีเขามาล้มรถแขนหักแล้วก็ตัวเองนี่คือขยับไม่ได้ทางนี้ก็ให้บริการถึงที่เลยค่ะก็ขอขอบคุณทางอบจที่ได้เข้ามาดูแลรพสตโลจูดเรานะคะขอบคุณค่ะ
ที่รับไทยโอนมาเรื่องรพสตในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแห่งแต่ครั้งมาแล้วเก้าสิบเจ็ดเหลืออีกหนึ่งร้อยสิบสี่แห่ง ก็ที่มาแล้วเนี่ยนายกก็ให้นโยบายสั้นๆมาแล้วต้องดีกว่าเดิม ทุกเรื่องเราก็บริการประชาชนในพื้นที่ ก็ดูแลในพื้นที่ ทุกรัฐย่าแล้วก็ยังไงก็เรามาแล้วก็ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในในพื้นที่
นี่คือความสำเร็จที่ประชาชนจับต้องได้ จากการที่รพสตโลจูด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส ยกระดับการดูแลสุขภาพของชาวอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสให้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว โดยชูจุดเด่นคือการแพทย์แผนไทย ซึ่งไม่ใช่แค่ศาสตร์การรักษา แต่เป็นมรดกทางภูมิปัญญาอันล้ำค่าของชาติ การแพทย์แผนไทยที่นี่เป็นการผสมผสานองค์ความรู้ที่สั่งสมมาแต่โบราณ เข้ากับการพึ่งพาธรรมชาติทำให้ชาวบ้านมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน การให้บริการในครั้งนี้จึงเป็นการตอกย้ำว่าการดูแลสุขภาพแบบไทยๆยังคงเป็นทางเลือกที่ดี และเหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนไทยอย่างแท้จริง